โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องน้ำ มาทำอะไรก็ไม่รู้ครับ อันนี้อ่างล้างมือครับ โอเค โอ้โอ้ เห็นไหมอ่ะ เห็นน้ำไหม เห็นน้ำไหม นี่แหละน้ำ โอเค แล้วผมก็จะมาล้างมือ ครับ เพื่ออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ โอเค เห็น น่าจะเห็นอยู่ โอเคนะ เพื่ออะไร ล้างเพื่ออะไร นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืนกันนะครับ อ๋อ นึกออกแล้ว รีวิวปืน นะครับ ก็รีวิวปืน อันนี้ปืนเล่นเฉยๆนะครับ เวลาว่างปกติว่าตอนนี้ผมจะไม่ว่างนะครับ แต่ว่า อันนี้เป็น กรณีพิเศษครับ อยู่ดีๆก็ว่างขึ้นมา โอเคนะครับ จะยิงปืนนะครับด้วย ลูกกระสุนคล้ายๆกับเบบี้คริสตัลนะครับ แบบนี้ แล้วก็ปืนพลาสติกนะครับ ออกจะปัญญาอ่อนนะครับ โอเค นี่เลย โอเคครับ ใส่ไปกี่ลูกวะเนี่ย ช่างเถอะ ยิงเลยแล้วกันนะ ผมจะยิงใส่คุณ โอเคนะ ดู อู้ ไม่โดน ไม่โดน โดนหรือเปล่า ไม่น่าจะโดนนะ โอเค แต่ตอนนี้นะครับ พอถ้าเราเล่นเสร็จนะครับ เราต้องเก็บลูกกระสุนนะครับ ลูกกระสุนพอเวลาแตกมันจะเป็นแบบ แตกละเอียดละเอียดอะ ยิงแล้วมันจะแตกแบบ มัน อุ้ย มันแตกหมดเลย นะครับ มันจะแตกแบบนี้ เอ้ย ออกมาสิ ออกมา แบบนี้นะครับ ช่างมันเถอะ ผมจะยิงคุณ แบบนี้ โอ้ เห็นอะไรกันหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ตอนนี้ครับ ผมนะครับ ต้องกวาดห้องแล้วแหละ กวาดนะครับ เดี๋ยวโดนพ่อด่า ตึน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  ซึ่งนะครับ ตอนนี้ครับ เราไม่มีที่กวาดนะครับ ทำไงดี ผ้า อันนี้เป็นผ้านะครับ ที่ผมไว้ทำสลามนะครับ เช็ดมือ ช่างมันนะ เช็ดเลย ห้องผมไม่อาจจะเป็นห้องที่หรูหราหรือใหญ่โตนะครับ บ้านของผมอยู่ด้วยความสุขครับ ไม่ได้อยู่ด้วย ความรวยความจนนะครับโอเค อาจจะเป็นห้องที่ใหญ่มากนะครับ ก็แค่พออยู่ได้ครับสำหรับคนเดียว ครับ แล้วแต่จริงๆแล้วจริงๆวันนี้ผมอยากจะมารีวิวไอ้นี่ เปิดไฟเปิดไฟ สว่างไปหรือเปล่า สว่างฝั่งนี้โอเค จะมารีวิวไอ้เจ้านี่ครับ เขาเรียกว่าปืนกล็อกนะครับ ปืนกล็อกถูกหรือเปล่าอ่ะ กล็อก17นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า เห็นไหมอ่ะ มันจะเขียนว่าออสเตรเลีย ไม่น่าเขียนหรอก นะครับ ก็อันนี้นะครับ อันนี้ ใส่ลูกกระสุนประมาณ20กว่านัดนะครับ ปืนอัดแก๊สนะ <laughs> ผมมารีวิว จริงๆผมไม่ได้อยากจะมารีวิวปืนนะครับ ผมจะมารีวิวไอ้นี่ เลเซอร์นะครับ โอ้โอ้โอ้ เลเซอร์ อู้ เลเซอร์ เลเซอร์นะครับ กลัวกล้องพังจังเลย อู้ ภาพมันแปลกๆอ่ะ อู้ เลเซอร์นะครับ เลเซอร์จะโดนคุณ โอเคนะครับ ผมจะยิงเลเซอร์ ตุบ โอ้ โอเค ก็ แล้วจริงๆ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับ ก็นั่งเล่น ทำอะไรดีนะ จริงๆผมมีไอ้ของเล่นอยู่นะครับ แต่ว่า ของเล่นผมนะครับ อันนี้ไม่ได้เอามารีวิวอะไรครับ เห็นนี่ไหม อะไร Furby Furby โอเคนะครับ นี่ครับ ไอ้เจ้า Furby นะครับ อันนี้เนื่องจากรำคาญนะครับ ก็เลยถอดฐานมันออกเลยครับ มันจะได้ไม่ร้องครับ ยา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  นี่ครับกระดิกหูได้ด้วย เอาปากกินข้าวกินข้าวสิไอ้หนู มันคงไม่อยากกินข้าวแล้วครับโอเคอิ่มแล้วใช่ไหม โอเค กลับไปหลุมเดิม <laughs> ไป แล้วจริงๆแล้วนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะทำ โดรน ทำเรื่องโดรน นะครับ จะเป็นโดรน3ตัวนะครับ 3ตัวเลย น่าจะ เคยเห็นกันมาบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับบางคน ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่า X5C นะครับ X5C อันนี้จะกลับหัวหรือเปล่าผมไม่รู้ไม่มั่นใจเลย X5C ตัวเล็กสุด ตัวที่ถูกที่สุดราคาก็จะอยู่ประมาณ 2,000 แต่ผมซื้อมา 2,200 ซื้อมาที่ร้านของเล่นที่หนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้ เห็นไหม X5SW นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Wi-Fi นะครับ เป็น FPV Real Time นะครับ ของ Syma ที่ผมซื้อมาจะ Syma หมดเลยนะ ตัวนี้ผมโดนหลอกมานะครับ ผมซื้อมาในราคา 3,200 จริงๆแล้วมันเขาขายฝรั่งอะนะครับ ขายที่อยู่ห้างหนึ่ง แถวสยามแล้วกัน แถวสยามไม่ใช่ สยาม ไม่ใช่สยามที่มันมี หุ่นขี้ผึ้งหรือไม่ใช่สยาม ที่มี เป็นอุโมงค์น้ำนะ เป็นสยามที่ ขายของไอทีเยอะแล้วกันอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันนะ ราคาที่เขาขายฝรั่งเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเขาขายอยู่ 5,500 นะครับ อันนี้ผมต่อผมก็ไม่รู้ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่ามันขายอยู่ราคาจริงแค่สองสามพัน 2,000 นิดๆเองนะครับ แต่ว่าเขาหลอกขายผมได้ 3,200 บาท 3,200 นะครับ โอเคก็รุ่นนี้นะครับไอตัวอยู่ข้างล่างครับเป็น real time real time คือดูภาพสดได้จากโทรศัพท์นะครับเราต้องไปโหลดแอปมันมาก่อนแล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งผมซื้อมาใหม่ล่าสุดเลย ใหญ่มาก จำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมารีวิวไอตัวนี้แหละ โอเคแล้วก็มีอะไรให้รีวิวอีกไหมเนี่ย อันนี้ไม่ได้ถือว่ารีวิวหรอกครับแค่บอกให้ฟังเฉยๆ ทำอะไรดี รื้อของไหมรื้อของในห้องเล่นเนี่ย อ๋อ นี่ สมุดที่ผมอยากอ่านมานะครับ มันจะเป็นสมุดสีดำนะครับ ซึ่งต้องเขียนด้วยปากกาสีเท่านั้นถึงจะติดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เขียน ยังไม่ได้เขียน ส่วนอันนี้เขียนแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะอ่านเพื่อนของเพื่อนให้ผมให้ฟังนะ ผมเขียนว่า ขอให้จากกันด้วยดี อันนี้ตอนป.6 นะ P นะ P P คือคนคนหนึ่งเป็นตัวอักษรย่อครับ อันนี้ไม่บอกกันแล้วกันนะครับ เป็นความลับของผม อย่าลืมคิดถึงกันนะ ขอให้ได้เจอกันอีกนะ แล้วก็เขียนเบอร์ของเรานะครับ 092 ต่อไปไม่บอกครับ ถ่ายเอาเอง เดี๋ยวโทรมาป่วนผม ไลน์ก็ไลน์ตัวนี้แหละ ไม่บอก เฟซ ชื่อ ไม่บอกดีกว่ามั้ง แล้วผมก็เขียนว่า ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์เด้อ <laughs> โชคดีนะเพื่อนรัก รักทุกคน มาดูคอมเมนต์ที่เพื่อนผมเขียนให้หน่อยนะครับ อะไรวะเนี่ย สอบได้ สอบที่ไหนก็ขอให้ติด แล้วมันเขียนรูปหัวใจ รักแจมให้มากๆ อย่ากวนตีน ว่างๆไปเที่ยวกันก็ได้ My กวนตีน friend นะครับ นิกนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่โรงเรียนแถวไหนวะ ที่มันมีมหาลัยด้วย อยู่ในแถวไอเนี่ย สาตืด มันชื่อโรงเรียน ขอไม่บอกดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเด็กอ้วนๆคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมอ่าน เฟียนะ ชื่อเฟีย เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีก แต่ถ้าได้เจอก็ดีนะครับ เขียนแค่นี้ครับ แล้วก็ข้างล่างก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ เฟซ ไลน์ IG เอาไว้นะครับ แล้วก็เขียนว่า see you again รูปหัวใจ bye แค่นี้แหละครับ เพื่อนผมนะครับ ต่อมา โอ้ คนนี้เขียนเยอะนะครับ แอนนี่ พี่เขาเป็นดาราด้วยนะครับ แล้วก็มีแอนนี่สองอีกนะครับ เพื่อนคนนี้ผมรักมากครับ ก็คบกัน เอ้ย ไม่ใช่แบบเพื่อนนะครับ 9 ปีแล้ว มันเขียนว่า ไอวอ ผมชื่อวรทันนะครับ ไอวอ ก็ปีสุดท้ายนะ จะจบชีวิตประถมและ ขอให้มึงเรียนเก่งเก่ง สอบที่ไหนก็ขอให้ติด เลิกกวนตีน หล่อขึ้น ผอมลง สูงสูง กูขอโทษที่กูชอบกวนตีน ทำให้มึงโมโห ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะเว้ย ถึงกูจะไม่สนิทกับมึงที่สุด ไม่ใช่เพื่อนที่ดีที่สุด แต่มึงเป็นเพื่อนที่กูรักนะ Next page เว้ย อันนี้สองอีก ขอบคุณตลอดเวลาที่เป็นเพื่อนรัก คอยทะเลาะ คอยกวนตีนกันนะ คอยแกล้งกัน ถ้าโชคดีคงได้เจอกันอีก ขอบคุณสำหรับ 9 ปี มันไม่ได้ยาวนานมาก แต่มีความหมายมาก ขอบคุณ ความทรงจำเพื่อนในห้องเป็นครึ่งชีวิตกูเลยนะ ถ้าอันไหนไม่มีเสียงหัวเราะจากกู เสียงกวนตีนจากกู ก็อย่าลืมคิดถึงกันนะ สัตว์ ไม่มีพวกมึงกูยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นไง ขอให้โชคดี ถ้าวันไหนก็เปิดอ่านนะมึง อ่านแล้วนะ แล้วมันเขียน Facebook เบอร์โทร นั่นแหละ เพื่อนผม อ่านต่อเลย ไม่ได้เยอะมากนะครับ จัสซี่ โอ้ มีเขียนว่าคนสวยสัสๆด้วย เขียนเบอร์โทรมา ปีสุดท้ายละที่อยู่ห้องเดียวกัน ถึงมึงจะอยู่ต่อ กูอยู่ต่อ แต่ก็อยู่คนละห้องอยู่ดี ขอให้เจอเพื่อนดีๆ ครูใจดีนะมึง เดี๋ยวกูกรวดน้ำให้ทุกวันเลยนะ อีอี <laughs> โอเค อันนี้เป็นเพื่อนที่ผมแกล้งบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ถึงแกจะแกล้งเขาบ่อยๆ แต่เขาก็ให้อภัยตลอด ถ้าไปโรงเรียนอื่นขอให้เจอเพื่อนดีๆ ครูใจดีๆนะ ไปสะพายเดอร์ ID Line เขียน ID Line แล้วก็เบอร์โทร มีอะไรโทรมาได้นะเพื่อน บายบาย เขียนได้ซึ้งมาก คนนี้นะครับ โอ้โห โอเค ก็อ่านแค่นี้แล้วกันนะครับ มันก็มีไม่กี่หน้าแหละ แล้วเราก็ทำอะไรกันอีก สำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิป ที่โรงเรียนนะครับ พรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าผมอาจจะแอบถ่ายในห้อง หรือว่าจะถ่ายตอนเย็นดีนะครับ ก็ถ้ามีคาบที่ผมโดดเรียนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันๆฮาๆก็จะเอามาให้ดูกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ